สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาพามาพบกับที่ดินริมน้ำนะคะ แปลงสุดท้ายของเรานะคะ คือที่ดินตรงนี้ค่ะจะอยู่ตรงถนนเลียบคลอง สามสิบนะคะ ตำบลบางปรากฏ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ จากที่เห็นด้านหลังอะค่ะ ด้านวิวเนี่ยจะเป็นวิวบึงน้ำกว้างอย่างนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เมตรค่ะอ่าฮะ จะเห็นนะคะว่าที่ดินเราทำการถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถมให้แบบนี้เลย ล้อมรั้วให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้ที่เห็นว่ามันยังไม่เรียบร้อยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับแล้วก็ปรับรั้วแล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันเสมอกัน แล้วก็จะถมให้ให้เรียบร้อยให้ดีอะค่ะอือฮะแล้วก็จากด้านหน้าค่ะ จะเห็นว่าที่ดินอะติดถนนอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นเป็นติดถนนอย่างนี้เลย ถนนลาดยางนะคะ เลียบคลองสามสามสิบ อันนี้จะเป็นทางเข้าแปลงค่ะ อืมแล้วก็ล้อมรั้วสีขาวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็จากที่ดินเราจะเห็นว่าวิวค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ถ้าจะไปฝั่งนี้ค่ะ ก็จะไปออกเอ่อเส้นบางอ้อบ้านนานะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้ค่ะ ก็จะไปออกตรง เอ่อองครักษ์บ้านนาค่ะ ก็คือสามารถเข้าได้สองช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ไม่เปลี่ยวไม่เป็นอันตราย น้ำไฟมีให้อยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นน่ะเรายังสามารถเข้ายื่นกู้ซื้อที่ดินกับธนาคารได้ด้วยนะคะ ก็คือเพียงแค่วางจองสิทธิ์ ห้าหมื่น บาท คุณลูกค้าก็สามารถทำเอกยื่นเอกสารยื่นกู้ได้เรียบร้อยเลยค่ะ โดยทางที่โดยทางคุณลูกค้าไม่ต้องดำเนินการอะไรเลย ทางโครงการจะเป็นคนดำเนินการให้เสร็จสรรพหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เราก็แค่ทางคุณลูกค้าแค่เตรียมเอกสารมาให้เท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ วิวแบบนี้ติดถนนแบบนี้ด้านหลังติดน้ำแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อแม่ดาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หรือ ไลน์ วี ไอ เอส เอ ดอท เอส ไอ วี เอ นะคะ สำหรับวันนี้แม่ดาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับที่ดินแปลงใหม่ๆเนาะ สวัสดีขอบคุณมากนะคะ